สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการ OKA HAUS นะคะ Sukhumvit 36 ค่ะ ห้องนี้นะคะสวยมากนะคะ อยู่ชั้น 12 ค่ะ แต่งเหมือนห้องตัวอย่างเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ built-in ขึ้นมาเนอะสามารถใส่รองเท้าได้นะคะ ใส่ของข้างในได้เยอะมากเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นโซน living room นะคะ ก็จะมีโซนนั่งเล่นนะคะนี่ ชื่อหันมาทางนี้นะคะก็จะเป็นเคาน์เตอร์ทีวีนะคะ built-in ขึ้นมานะคะ เป็นชั้นวางรองเท้านะคะ เก็บของได้เยอะนะคะ ถ้าใครนะคะชอบห้องที่แบบว่าเก็บของได้เยอะห้องนี้แนะนำเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะห้องนี้นะคะเป็นแบบครัวปิดนะคะ เวลาทำอาหารทำอะไรนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นเลยค่ะ ซึ่ง layout แบบนี้ในตึกนี้มีไม่กี่ห้องนะคะ 1 ชั้นมีแค่ 1 ห้องเท่านั้นนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ มีมาให้ครบเลยค่ะ เตาไฟฟ้าไมโครเวฟเครื่องดูดควันนะคะ ครบเลยนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะทานอาหารนะคะ มีตู้เย็นให้ครบเลยนะคะ ส่วนด้านนอกตรงนี้ก็จะมีเครื่องซักผ้าให้อีกหนึ่งเครื่องค่ะ บอกเลยว่าห้องนี้คือแบบว่าจัดเต็มมากนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นที่นอนนะคะ เตียง 5 ฟุตนะคะ สไตล์แบบอบอุ่นนะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าบิวเพิ่มอีก 1 ตู้อีกแล้วนะคะ ก็จะได้แบบ 2 ตู้ใหญ่ ๆ เลยนะคะ ส่วนทางด้านนี้ค่ะก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ก็จะเป็นแบบ rain shower แล้วก็ hand shower นะคะส้วมเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีลำโพงให้นะคะ สามารถอาบน้ำไปเปิดเพลงฟังไปได้นะคะ บอกเลยว่าห้องนี้ 35 ตารางเมตรนะคะ จัดเต็มแบบนี้ราคาถูกที่สุดในตึกเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถทักแชทได้เลยนะคะ ห้องนี้ราคาไม่แพงค่ะ